สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ วันนี้เจออนก็มีโอกาสนะคะ เจออนเพิ่งได้เบอร์พ่อเสริฐมานะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเจออนได้เพิ่งได้มาเจออนรู้จักพ่อเสริฐมาพักหนึ่งแล้วแต่เจออนไม่ได้ติดตามพ่อเสริฐเองค่ะ วันนี้เจออนก็มีโอกาสเจออนจะโทรหาพ่อเสริฐว่ามีแนวทางอะไรบ้าง รู้สึกว่าพ่อเสริฐงวดที่ผ่านมาแตก3ตัวตรงเลยค่ะ019 แตกสนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมมาพร้อมกับเจออนนะคะว่าท่านมีแนวทางอะไรให้เราบ้างหรือ FC จะออนบ้างนะคะคนไหนเพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของเจออนด้วยนะคะอย่างไรเราไปรับฟังรับชมมาพร้อมกับเจออนเลยค่ะ สวัสดีครับพ่อเป็นไงบ้างคะพ่อโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับทางช่องเจ้อรพารวยนะครับ
โอ้ ค่ะโอ้ยเป็นไงบ้างคะ
ก็พอดีเจ้อรพารวยก็เคย เข้ามาถ่ายทำก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ติดตาม
ค่ะจอนผิดพลาดเป็นไงบ้างคะ
จำได้ไอ้เข้ามาติดตามก็เสร็จไอ้งวดที่ว่าออก07ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วงวด71ก็ไม่มาตาม71เน้นให้ล่างเลย
ค่ะ
แล้วงวดที่ผ่านมานี่3ตัวแตกทั้งประเทศเปกันทั้งประเทศ
โอ้ยตายแล้วเสียดายมากเลยจ้ะเสียดายมากเลยค่ะเสียดายมาก
ครับผม
ค่ะ แล้วงวดนี้เป็นไงบ้างเนาะค่ะ
งวดนี้ก็วันที่16พฤษภาคม 256นี่ก็
ค่ะ
วิ่งเด่น5
เด่นห้านะคะ
รอง6
เด่นห้ารองหกค่ะ
รอง 6ได้แล้วครับ
ได้แล้วค่ะเด่นห้ารองหกค่ะ
กัน1
หนึ่งค่ะ
ระวังเลข3ตัวนี้มันจะกอดคอกันมาเด้อแนวทางพ่อเสริฐนี่แนวทางไม่ว่าจะเป็นฮานอยจะเป็นลาวก็จะกอดคอกันมาเด้อ
ค่ะ
ลาวพัฒนาพ่อเสริฐเมื่อวันศุกร์นี่ก็แตก2-2
ค่ะ
ทีนี้เลขบินนะเลขบิน
เลขอะไรนะคะ
บินบนทีนี้บินบน
ค่ะ
บินบนนี่5 6 1
561ค่ะ
2 3
23ค่ะ
อันนี้ชุดวินเนอร์ถ้าเล่นไม่เป็นก็บอกว่าถ้า FC เขาเล่นเป็นอย่างเด้อ
ค่ะ
วินล่าง708
วินล่าง708ค่ะ
91
91ค่ะ
ทีนี้ จับคู่
ค่ะจับคู่ค่ะ
บน
คู่บนค่ะ
1551
1551ค่ะ
1661
1661ค่ะ
แล้วก็5262
5262ค่ะ
บนนี่มั่นใจ5กับ6
บน
วิ่งรูด5กับ6กับบนน่ะ
ค่ะค่ะ5กับ6ค่ะ
ทีนี้ที่ไปล่างที่ไปล่าง
ค่ะ
7007
7007
8008
8008ค่ะ
7997
7997ค่ะ
วิ่งรูด0กับ7
วิ่ง0กับ7ค่ะ
ล่างเด้อ
ค่ะ
นี่ต่อไปเป็นพระเอกชุด3ตัวนี่คือพระเอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
561
561ค่ะ
615
615ค่ะ
051
051ค่ะ
061
061ค่ะ
256
256ค่ะ
เน้นไปอยู่ที่615
615ค่ะ
061
ค่ะ
โอเค เลขพ่อเสริฐ ชุด3ตัวนี้บอกให้ FC บอกว่า ตัดเส้นหน้าหลัง
ค่ะ
แล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอคือตัดเส้นหน้าหลังคือเข้าใจที่อ่อนเข้าใจไหม
เหมือนเล่นล่างเล่นบนใช่ไหมคะ อ๋ออ๋ออ๋อหน้าหลัง
ใช่ใช่ถ้าไปเล่นเลขของตัวให้ตัดเล่นหน้าหลัง
หน้าหลัง
แต่อย่าเล่นประตู
ค่ะค่ะหน้าหลังหน้าหลังเข้าใจแล้วค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ทีนี้ ชุดนี้
ค่ะ
ชุดข้างล่างนี้เอาไว้ให้ ไปดูเปรียบเทียบ
ค่ะ
ว่าถ้ามันไม่ออกของตัวมันก็จะออกขึ้นลงหนึ่งแต้มตัวนี้ไม่ต้องเอาไปปล่อยได้เอาไปให้ FC ดูว่า ชุดนี้คือเอาไปเปรียบเทียบว่า เลขทุกงวดถ้ามันจะออกมันจะออกแบบนี้
ค่ะ
6253
6 2 5 3ค่ะ
7179
7179ค่ะ
8060
8060ค่ะ
5150
5150ค่ะ
4270
4270ค่ะ
ชุดนี้ มาบนมาล่างแต่ว่าไม่ใช่ประเสริฐปล่อยออกไปนะนี่คือเอาไปให้ดูนะตัวนี้เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
เปรียบเทียบว่าถ้ามันไม่มาตรงๆมันก็คือขึ้นลงหนึ่งแต้มชุดนี้คือเป็นเลขล็อก
ค่ะ
เอาฝาก ไอ้เบอร์โทรศัพท์ให้ FC ที่ติดตามแนวทางต่างประเทศหน่อย
ค่ะได้ค่ะ
สนใจแนวทางต่างประเทศก็ติดต่อพ่อเสริฐโดยตรงก็คือ 081
081ค่ะ
921
921ค่ะ
4309
4309ค่ะ
ถ้าจะเข้ากลุ่มต่างประเทศก็คือเข้ากลุ่ม VIP พ่อเสริฐก็รับตลอดเวลา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะพ่อเสริฐ
เอาอย่างที่เจออนไอ้รับรวยๆเด้อให้ถูกกับเขามันสามตัวเขาเด้อ
ค่ะพ่อเสริฐขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ FC ค่ะ FC ก็ได้ยินพร้อมๆกับเจออนนะคะว่าพ่อเลขพ่อเสริฐนะคะ516นะคะตัวเด่นนะคะ516หรือวิ่งนะคะแล้วก็วินบน561กับ23วินล่าง708 708 708 91นะคะจับคู่บนก็มี1551 1661นะคะ5262นะคะ แล้วก็มา วิ่งล่าง07 70เห็นไหมคะวิ่งล่างก็มี07 70 07 80 08 79 97นะคะ FC ค่ะ FC ทันไหมคะ ถ้าชอบให้ FC ก็แคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ FC นี่นะคะแล้วก็มา3ตัวก็เป็นพ่อเสริฐบอกว่าคือหัวใจของ3ตัวคือจุดหัวหลักๆเลยนะคะก็มี561 615 051 061 256ค่ะ ตัวกันไว้นะคะตัวกันก็มี62 5 53 71 79 80 60 51 50 42 70นะคะอย่างไงนี่เบอร์โทรพ่อเสริฐนะคะถ้ายังไง FC แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ FC อาจจะมีโชคมีลาภกับ เลขพ่อเสริฐก็ได้นะคะช่องเจออนก็เป็นเพียงแนวทางให้ FC เท่านั้นนะคะยังไงเจออนก็หวังว่า FC เจออนจะปังๆทุกคนและโชคดีทุกคนนะคะโชคดีค่ะเจออนก็ฝากช่องด้วยนะคะเจออนพารวยค่ะโชคดีค่ะโชคดีค่ะ